ขายได้แล้วเด้อ บาดนี้ เพิ่นสิเปิดขายแล้ว ออนซอนเด้ ปลาเข็งเนาะ ปลาหมอเนาะ โอ้ย ออนซอนหลาย ออนซอนหลาย พี่น้อง ออนซอนหลาย มาเบิ่งปลาดุก มาเบิ่งปลาดุกต่อ เบิ่งปลาเข็งแล้ว มาเบิ่งปลาดุกต่อ โอ้ย ออนซอนปลาพ่อใหญ่ไทย ดองปวดๆ ออนซอนปลาพ่อใหญ่ไทย อุ้ย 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 ตรงนี้ทำไมเยอะจัง อุ้ย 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 ออนซอนเด้บัดนี้ เปิดขายเลยติ มีคนถามซื้ออยู่เด้อ มื้อนี้ก็ได้ เขาเจ้าว่าปลาเข็งนั่นขายแล้วบ่ เขาเจ้าว่า เขาเจ้าอยากได้ เขาเจ้าอยากสั่ง สมาคักแท้บัดนี้ <laughs> ออนซอนหลาย จักโตนี่ 7,000 โตพุ้น ออนซอนเด้ เศรษฐกิจพอเพียงพ่อใหญ่ไทย น่าสนใจนะ เอาเบิ่งปลาดุกพี่น้อง เบิ่งปลาดุก อุ้ย บาดนี้ ปลาดุกปลาเข็ง ปลาดุก น้ำจนขุ่นเบิดเนาะ คือหน่อยแท้ ปลาดุกแหม เบิ่งปลาดุกก็ยังบ่ท่อปลาเข็งเนาะ เบิ่งปลาเข็งก็งามกว่ากัน โอ้ย แค่นี้แหละเนาะพี่น้องเด้อ หลายอุบาทว์แล้ว แค่นี้ล่ะ โอ้ย กดบ่ได้นะ คือสิ